ฉันเลิกเป็นตัวร้ายแล้ว ตอนที่ หนึ่งถึงสาม อารัมภบท มีไฟเพียงไม่กี่ดวงที่ส่องสว่างในห้องมืดที่มีผู้คนมากมาย มีผู้หญิงสวย สิบสอง คนและผู้ชายหล่อสองคน กูเซี่ยนี่คือผลลัพธ์ของการต่อต้านฉัน ฉันหลินฟ่านชนะตระกูลกูของคุณและทำลายอิทธิพลทั้งหมดของคุณในเมืองโจวหลินฟ่านโม้ด้วยความภาคภูมิใจในขณะที่เขาจ้องมองกูเซี่ยที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้ กูเซี่ยมีสีหน้าไร้อารมณ์บนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาเพิกเฉยต่อตัวเอกและพูดคุยกับระบบแทน ระบบฉันทำโครงเรื่องเสร็จแล้วฉันขอกลับบ้านตอนนี้ได้ไหมตัวเอกนี้น่ารำคาญมาก host โปรดรอสักครู่ขณะที่ฉันให้คะแนนประสิทธิภาพโดยรวมของ host ในฐานะวายร้ายตัวเล็กอิงความอัปยศโดยรวม S บวกความรังเกียจโดยรวมจากนางเอกที่มีต่อ host S บวกความสิ้นหวังโดยรวมจาก host S บวกพล็อตโดยรวมเสร็จสมบูรณ์ S บวกการแสดงโดยรวมของ host S บวกผลงานโดยรวม S บวกผลงานรวม F ลบกูเซี่ยรู้สึกเหมือนสมองของเขาปิดลงเมื่อเขาได้ยินผลงานโดยรวมจากระบบ ระบบบอกฉันสิว่าคุณล้อเล่นฉันผ่านเรื่องราวมาหลายพันครั้งแล้ว ฉันรู้ดีว่าฉันทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบ host โปรดใจเย็นๆมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในโลกที่ฉันไม่สามารถควบคุมได้เพื่อเป็นการขอโทษฉันสามารถให้รางวัลพิเศษแก่ host ได้เมื่อ host ทำโครงเรื่องสำเร็จจริงๆระบบคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันอยากจะทำลายชีวิตคุณให้เละเทะแค่ไหน host ฉันขอโทษจริงๆได้โปรดลองทำโครงเรื่องอีกครั้งหนึ่งไม่นะฉันพอแล้วลินแฟนที่พูดเย่อหยิ่งตลอดเวลาในที่สุดก็สังเกตเห็นว่ากูเซี่ยยังคงไม่แสดงอารมณ์ใดๆที่ทำร้ายความภาคภูมิใจของเขา ทันใดนั้นความคิดก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขาและรู้วิธีที่จะทำให้กูเซี่ยโกรธ กูเซี่ยอย่าโทษฉันที่ขโมยคู่หมั้นของคุณไป เธอไม่เคยชอบสุนัขเลียเช่นคุณ เมื่อไม่เห็นปฏิกิริยาใดๆหลินฟ่านรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและพูดต่อไปว่ากูเซี่ยน้องสาวของคุณหักหลังคุณและฝันถึงการล่มสลายของคุณเสมอเพื่อที่เธอจะได้สืบทอดบริษัทของตระกูลกู แม้แต่เลขาของคุณยังหักหลังคุณด้วยการให้ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทของคุณกับฉัน นรกแม้แต่ผู้คุ้มกันของคุณก็วางยาคุณอย่างช้าๆ คุณรู้ไหมหุบปากสักทีได้ไหม ในขณะที่หลินฟ่านกำลังจะพูดต่อเขาก็ถูกขัดจังหวะโดยกูเซี่ยซึ่งมีสีหน้าเบื่อหน่ายในขณะที่เขาจ้องมองนางเอกทั้งหมด ฉันไม่สามารถจัดการกับอีนี้อีกต่อไป แค่ฆ่าฉัน ฉันเกลียดพวกแกทุกคน พวกแกทำให้ชีวิตฉันตกนรกทั้งเป็น กูเซี่ยบ่นให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้และความขยะแขยงในดวงตาของเขาก็เปิดให้ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจน นางเอกทุกคนตกใจเล็กน้อยเมื่อหัวใจของพวกเธอสั่นไหวโดยไม่ทราบสาเหตุ ในอีกล้านปีข้างหน้าพวกเขาคาดไม่ถึงว่ากูเซี่ยเพลย์บอยรุ่นที่สองที่เล่นและดื่มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันจะสามารถแสดงออกเช่นนี้ได้ กล้าดียังไงมาพูดกับพวกเธอแบบนั้น หลินฟ่านคำรามด้วยความโกรธแม้ว่าเขาจะรำคาญมากกว่าที่กูเซี่ยเพิกเฉยต่อเขาก่อนหน้านี้ กูเซี่ยกลอกตาและดึงเชือกที่มัดเขาไว้กับเก้าอี้ออกอย่างง่ายดาย ซึ่งทำให้ทุกคนตกใจ คุณทำอย่างนั้นได้ยังไง ลินแฟนรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งที่กูเซี่ยสามารถหลุดพ้นจากเชือกได้โดยไม่เสียเวลาเขาดึงมีดออกจากตัวเขาแล้วชี้ไปที่กูเซี่ย กูเซี่ยเพิกเฉยต่อคำพูดของลินฟ่านและต่อหน้าต่อตาของทุกคนก็หักคอของตัวเอง จุด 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 host คุณล้มเหลว เริ่มต้นโลกใหม่ การมองเห็นของกูเซี่ยมืดลงการได้ยินของเขาก็ดับลงและความรู้สึกของกลิ่นของเขาก็หายไป จู่ๆเขาก็รู้สึกช็อกไปที่สันหลังจนต้องลืมตาขึ้น เขาอยู่ในห้องหรูหราที่วางอยู่บนเตียงขนาด king size ลุกขึ้นอย่างช้าๆเขารู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง เขาเดินไปที่กระจกขนาดกลางและจ้องมองไปที่เงาสะท้อนของเขา มีผมสีขาวสะอาดปานกลางดวงตาสีแดงสดใบหน้าหล่อเหลาและรูปร่างที่ดูดีและชัดเจนขณะสวมชุดสูทสีดำสนิทเขาสามารถทำให้ผู้ชายคนไหนๆก็อิจฉาได้ บรรยากาศรอบตัวเขาเย็นชาซึ่งทำให้เขาไม่สามารถเข้าถึงได้ ระบบใช่ host หรือไม่ ไม่ใช่ host คุณจริงจังไหม ฉันทนไม่ได้กับการถูกตบหน้าอีกต่อไปแล้ว คุณก็รู้ว่าฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน host ฉันไม่สนใจแล้ว ฉันเลิก ฉันเลิกเป็นตัวร้ายพล็อตเหี้ยนางเอกเหี้ยตัวเอกเหี้ยทุกคนเหี้ยฉันแค่อยากจะใช้ชีวิตแบบไม่โดนตบหน้า ฉันเลิกแล้ว ภายในสำนักงานขนาดใหญ่ซูหลิงหญิงสาวสวยจนแทบหยุดหายใจนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่หลังโต๊ะ ใบหน้าของเธอดูราวกับว่าถูกแกะสลักจากสวรรค์ ปลายนิ้วของเธอดูนุ่มราวกับชิ้นเนื้อ ริมฝีปากสีแดงของเธออวบอิ่มเหมือนกลีบดอกไม้ และฟันขาวสองแถวของเธอแวววาวเหมือนเปลือกหอย ความเย่อหยิ่งที่เยือกเย็นอยู่ระหว่างคิ้วของเธอ ผู้ชายส่วนใหญ่จะรู้สึกถึงความต่ำต้อยโดยไม่ได้ตั้งใจเพียงแค่มองดูเธอ เธอมีผมสีดำเรียบยาวที่ยาวสลวยจนถึงบั้นท้ายอวบอิ่มและผิวขาวสะอาดซ่อนตัวอยู่หลังชุดวันพีซสีน้ำเงินที่เธอสวม หูของเธอเงยขึ้นเมื่อเธอได้ยินเสียงของคู่หมั้นของเธอดังก้องในหัวของเธอ เธอลุกจากเก้าอี้และมองไปรอบๆด้วยความรังเกียจ กูเซี่ยหยุดซ่อนและแสดงตัวออกมา เมื่อเห็นว่าเขาไม่ตอบเธอจึงเรียกบอดี้การ์ดของเธอด้วยความโกรธ บอดี้การ์ดประตูเปิดออกเผยให้เห็นบอดี้การ์ดสองคนที่สวมแว่นกันแดดสีดำและชุดสูทสีดำ มิสคุณเรียกพวกเรามา บอดี้การ์ดคนหนึ่งถาม ทูหลิงพยักหน้าของเธอ ตามมาหากูเซี่ยเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในห้องทำงานของฉัน บอดี้การ์ดทั้งสองตัวชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อได้ยินคำพูดของเธอ พวกเขาไม่กล้าอยู่นิ่งๆนานทั้งคู่เริ่มค้นหาไปรอบๆห้อง หลังจากค้นหาสิบนาทีพวกเขาไม่พบสิ่งใดนี่ทำให้ซูหลิงตกใจ เป็นไปไม่ได้ ฉันสาบานว่าฉันได้ยินเขา บอดี้การ์ดทั้งสองตัดสินใจหุบปากเมื่อเห็นเธอกัดนิ้วนาง เพราะฉันเลิกเป็นตัวร้ายฉันควรจะเลิกติดต่อกับนางเอกได้แล้ว อีกครั้งที่ซูหลิงได้ยินเสียงของกูเซี่ยดังก้องอยู่ในหัวของเธอซึ่งทำให้เธอมองไปทุกที่ ในที่สุดเธอก็ไม่พบสิ่งใดนี่ทำให้เธอกังวลอย่างมาก ทันใดนั้นเธอก็นึกถึงสิ่งที่เธอเพิ่งได้ยินเมื่อวินาทีที่แล้ว เขาหมายความว่ายังไงที่เขาเลิกเป็นตัวร้าย ซูหลิงและนางเอกทุกคนคิดแบบเดียวกันเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงของกูเซี่ยดังก้องอยู่ในหัว เลี่ยงพล็อตโฮสคุณแน่ใจหรือว่าจะเลิก ใช่ฉันเลิกแล้ว ฉันเข้าใจ ฉันจะสูญเสียระบบตอนนี้หรือไม่ โปรดรอสักครู่เพื่อตอบคำถามโฮสคนระดับสูงมองว่าการกบฏเล็กๆน้อยๆของคุณเป็นเรื่องตลกและตัดสินใจที่จะดูว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของคุณอย่างไรเพื่อที่จะตอบคำถามของคุณได้อย่างเต็มที่ ไม่โฮสจะเก็บฉันไว้ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเดาว่ามันได้ผลสำหรับฉันอาฉันลืมไปฉันควรไปที่บริษัทบันเทิงเพื่อกำจัดหนู ออกจากห้องและเดินลงบันไดเวียนกูเซี่ยสังเกตว่าแม่ของเขากูลินและพ่อของเขากูลูโอกำลังรับประทานอาหารกลางวันอยู่ในห้องอาหาร ท่านพ่อท่านแม่ฉันจะไปที่บริษัทบันเทิงเพื่อทำงานบางอย่าง เมื่อได้ยินเสียงของลูกชายกูลูโอแสดงสีหน้าเฉยเมยและพยักหน้าเล็กน้อยเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เชื่อว่าลูกชายที่สูญเสียของเขาจะทำงาน อาราในที่สุดเซียตัวน้อยของฉันก็รับผิดชอบบางอย่างและไม่ปล่อยให้น้องสาวๆของคุณทำงานทั้งหมด กูลินแสดงความคิดเห็นในขณะที่แสดงรอยยิ้มที่สดใส นี่เป็นข่าวดีสำหรับหญิงวัยกลางคน เพราะเธอใฝ่ฝันมาตลอดว่าอยากให้ลูกชายเลิกเอาจูไปไว้ในที่ที่ไม่ควรจะทำและทำงานแทน ใช่ฉันตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องรับผิดชอบในการเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลกู กูเซี่ยพูดเบาๆขณะที่เขามุ่งหน้าไปที่ประตูโดยปล่อยให้พ่อแม่ทั้งสองคนพูดไม่ออก มุ่งหน้าออกไปที่ประตูและปิดประตูตามหลังเขาแล้วเดินไปที่โรงรถ เมื่อเข้าไปในโรงรถเขาจ้องมองรถหรูหลายร้อยคันซึ่งมีราคากว่าล้านเหรียญสหรัฐ Mercedes-Benz Tesla บี เอ็ม ดับเบิลยู Volvo Audi Porsche Lexus Lamborghini Ferrari Bugatti และ Land Rover นี่คือยี่ห้อรถส่วนตัวของเขาทั้งหมดที่เขาครอบครองภายในโรงรถขนาดพอเหมาะของเขา เมื่อตัดสินใจเลือกรถบูกติชิรอนสีฟ้าอ่อนเขาเข้าไปในที่นั่งคนขับและคาดเข็มขัดนิรภัยและกดปุ่มเล็กๆสีแดงเพื่อเปิดประตูโรงรถ เขาวางกุญแจและกดเท้าบนกลีบดอกเขาขับรถออกจากโรงรถและออกจากประตูซึ่งนำไปสู่ถนน โฮสแค่เตือนว่าโครงเรื่องยังทำงานอยู่ กูเซี่ยถอนหายใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้และรู้สึกปวดหัวที่ห่างออกไปหนึ่งไมล์ ฉันรู้ว่าหลินเหยียนน้องสาวตัวเอกโง่ๆที่เป็นนางเอกจะชนท้ายฉันโดยไม่ได้ตั้งใจและถูกบังคับให้ขอค่าชดเชย เธอจะพูดว่าฉันขอโทษฉันไม่มีเงินพอและฉันต้องเสียค่าเช่าในสัปดาห์นี้บลาบลาบลาพล่ามข้อแก้ตัว แล้วฉันที่เป็นวายร้ายตัวเล็กๆจะขอให้เธอทำงานเปล่าแทนเงินซึ่งเธอปฏิเสธทำให้ฉันโกรธแล้วก็ขู่เธอด้วยภูมิหลังของฉัน ในขณะที่ฉันกำลังจะบังคับให้เธอขึ้นรถบูกติชิรอนของฉันมีคนโทรแจ้งตำรวจซึ่งจากนั้นได้พานางเอกอีกคนเย็นยิ่งไปปรากฏตัวและจับกุมฉันซึ่งทำให้คนที่ถ่ายรูปโพสต์ลงออนไลน์ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันมีความคิดที่ดี ฉันจะใช้อีกเส้นทางหนึ่งเพื่อไปทำงาน ซึ่งก็คือ สองร้อยเอ็ด เมจิกโรด ฉันสามารถหลีกเลี่ยงนางเอกงี่เง่าสองคนนั้นได้ กูเซี่ยยิ้มจากปากถึงหูในขณะที่เขาขับรถอย่างราบรื่น จุด จุด จุดหลินเหยียนขี่จักรยานสีชมพูคันเล็กๆ เธอที่มีผิวขาวสะอาดซ่อนตัวอยู่หลังชุดสีเขียวที่เธอสวม ผมสีบลอนด์เล็กๆวางอยู่บนไหล่ของเธอและรูปร่างที่เล็กกระทัดรัดโดยรวมดูน่ารัก ทำไมฉันถึงได้ยินเสียงในหัวของฉัน เอแล้วไอ้สารเลวนี่บอกว่าเขากำลังพยายามบังคับให้ฉันอมคอวยเขางั้นเหรอ ใบหน้าทั้งหมดของหลินเหยียนแดงราวกับมะเขือเทศ ส่ายหัวจากซ้ายไปขวาดวงตาของเธอหมุนติ้วและในไม่ช้าสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียด ฉันจะทำให้นายเห็นว่าฉันโดนรังแกไม่ได้ หันหลังกลับด้วยจักรยานเธอเริ่มปั่นจักรยานไปยัง สองร้อยเอ็ด เมจิกโรด จุด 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 ภายในสถานีตำรวจ เย็นยิ่งที่กำลังสอบปากคำชายคนหนึ่งพบว่าตัวเองหน้าแดงมากขึ้นเมื่อได้ยินคำสองคำ blowjob ไอ้เวรนี่กล้าว่าฉันโง่เหรอโดยไม่พูดอะไรเธอเดินกระทืบเท้าออกจากห้องสอบสวนด้วยความโกรธทิ้งให้คู่หูของเธอตกตะลึง เดินออกจากสถานีตำรวจและขึ้นรถลาดตระเวนของเธอ เธอใส่กุญแจและเหยียบกลีบดอกและขับรถไปที่ สองร้อยเอ็ด เมจิกโรด รารารัสปูติน คนรักของราชินีรัสเซีย มีแมวที่หายไปแล้วจริงๆ รารารัสปูติน เครื่องรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรัสเซีย น่าเสียดายที่เขาทำต่อไป ขณะที่เขาขับรถไปตามถนนกูเซียร้องเพลงข้างวิทยุขณะที่เขาเดินทางไปที่บริษัทบันเทิงของเขา แตะพวงมาลัยและเพลิดเพลินกับบรรยากาศเขากดกลีบเบรกเล็กน้อยเพื่อชะลอความเร็วและหยุดที่ไฟแดง โฮสคุณควรหยุดร้องได้แล้ว เสียงของคุณคืออืม อะไร เสียงฉันไปอะไรไป กูเซียรู้สึกว่าดวงตาของเขากระตุกและหัวของเขามึนงง เขารู้สึกหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด โฮสเสียงของคุณฟังดูเย็นชาเหมือน มันยากที่จะอธิบายแต่คุณมีน้ำเสียงที่เฉยเมยและไร้อารมณ์ โอ้ ฉันขอโทษที่ต้องตายเป็นพันๆครั้งสำหรับพล็อตเรื่องโง่ๆที่ผู้เขียนสมองตายเขียนขึ้นซึ่งมันทำให้จิตใจฉันบอบช้ำซึ่งมันยากสำหรับฉันที่จะแสดงออก โฮสฉันจะหุบปาก นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดว่า ชน รู้สึกว่าบูกติชิรอนสั่นเล็กน้อยกูเซียรู้สึกว่าเส้นเลือดปรากฏขึ้นบนหัวของเขา ใครมาชนท้ายฉัน ฉันหยุดตรงไฟแดงอย่างชัดเจน กูเซียบ่นในขณะที่เขาลงจากรถและเมื่อสายตาของเขาสแกนไปทางด้านหลัง เขาก็เห็นหลินเหยียน เขาตกใจอย่างมากเมื่อเห็นน้องสาวคนเล็กของตัวเอกที่ดูเหมือนจะชนท้ายเขาด้วยจักรยานสีชมพูคันเล็กของเธอ ทำไมยายนมเล็กมาอยู่ที่นี่ หลินเหยียนที่ได้ยินเสียงภายในของกูเซียทำให้ดวงตาของเธอคมขึ้นและใบหน้าของเธอก็ร้อนขึ้นด้วยความโกรธ กล้าดียังไงมาบอกว่าฉันนมเล็ก มันยังโตได้อีกไอ้สารเลว กูเซียที่เห็นใบหน้าของหลินเหยียนแดงขึ้นก็สับสนว่าทำไมเธอถึงโกรธ เธอเป็นคนชนเขา ดอกจันเฮอ ดอกจัน กูเซียถอนหายใจลึกๆและถูหน้าผากของเขาอย่างช้าๆกลับเข้าไปในรถบูกติชิรอนของเขาโดยไม่สนใจหลินเหยียนที่กำลังเหยียบเท้าของเธอบนทางเท้าด้วยเหตุผลบางประการ ลิ่งหน้าต่างลงเขาโผล่หัวออกมาและมองไปยังนางเอกที่โกรธจัด เฮไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าความเสียหาย แค่ดูแลร่างกายของคุณในอนาคต คุณมันเลว โดยไม่รอคำตอบเขาเหยียบกลีบดอกไม้และขับไปข้างหน้า ทิ้งให้หลินเหยียนกรีดร้องสุดเสียง ระบบ ฉันรู้ว่าโครงเรื่องยังคงดำเนินต่อไป แต่เธอไปผิดทางได้ยังไง โฮสโปรดจำไว้ว่าโครงเรื่องยังคงต้องหมุนรอบตัวคุณเพื่อดำเนินเรื่องราวต่อไป เพราะคุณคือก้าวสำคัญของตัวเอก แล้ว ถ้าฉันฆ่าตัวเอกเรื่องราวจะหยุดหมุนรอบตัวฉันไหม ฉันไม่สามารถตอบได้สำหรับโฮส ฉันพูดได้อย่างเดียวว่าณเวลานี้เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะข่วนเขา ให้ตายเถอะฉันลืมไปว่าไอ้สารเลวนั่นแข็งแกร่งแค่ไหน ฉันเลิกสนใจการเติบโตของพลังเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ความพยายามครั้งที่สองร้อยของฉัน ยังไงก็ลืมไปเถอะฉันจะเริ่มรับรางวัลตอนนี้ได้อย่างไง ระบบ ฉันขอโทษโฮสตอนนี้ฉันลืมให้รางวัลคุณ รางวัล ให้รางวัลอะไร อิง โดยไม่สนใจความเสียหายต่อยานพาหนะของคุณที่เกิดจากนางเอกเปลี่ยนโครงเรื่องเล็กน้อย โปรดเลือกรางวัล การร้องเพลงระดับพระเจ้าหรือทะเลจิตวิญญาณแห่งการบ่มเพาะ นั่นเป็นทางเลือกที่ง่าย ทะเลจิตวิญญาณแห่งการบ่มเพาะ ทันใดนั้นกูเซี่ยรู้สึกว่าร่างกายของเขาตึงเครียดและกลัวว่าเขาจะขับบูกติชิรอนของเขาไปชนเขาหยุดกลางถนนและเปิดไฟฉุกเฉิน เขาหลับตาลงและพบว่าตัวเองอยู่ในจิตสำนึกในไม่ช้า สภาพแวดล้อมทั้งหมดของเขามืดสนิทและมีเพียงแสงไฟเล็กๆปรากฏอยู่ ดูเหมือนว่าการฝึกฝนของฉันจะอยู่ที่ขอบเขตร่างกายนิรภัยเท่านั้น แม้ว่าดินแดนนี้จะเพิ่มพละกำลังความเร็วความฉลาดและทางเทคนิคอื่นๆ ฉันก็ยังได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนได้ ฉันต้องเพิ่มระดับการบ่มเพาะของฉันถ้าฉันต้องการอยู่ยงคงกระพันเพิ่มอายุขัยของฉันและฆ่าตัวเอกด้วยก๊อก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 เมื่อลืมตาขึ้นช้าๆสิ่งแรกที่กูเซี่ยเห็นและได้ยินคือหญิงสาวสวยที่มีนมขนาดใหญ่คอไม่ยาวสีเขียวมรกตและดวงตาสีเขียวสวมเครื่องแบบเจ้าหน้าที่เคาะหน้าต่างของเขา ชี่ยอทำไมนมโตมาอยู่ที่นี่เย็นยิ่งที่ได้ยินเสียงภายในของกูเซี่ยรู้สึกว่าเส้นเลือดปรากฏขึ้นบนหัวขาวของเธอ ทอไอเวนี่ คุณเรียกฉันว่าโง่แล้วก็นมใหญ่ ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณรังแกฉัน คุณเลื่อนหน้าต่างลง เย็นยิ่งสั่ง ถอนหายใจ ด้วยการถอนหายใจอย่างหดหู่กูเซี่ยเลื่อนหน้าต่างลงและแสดงรอยยิ้มที่หล่อเหลา แม้ว่าเขาอยากจะขับรถออกไปและไม่จัดการกับนางเอก เขาไม่ต้องการจัดการกับตำรวจ นั่นคงเป็นเรื่องน่ารำคาญใจ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้คือเชื่อฟัง ก่อนที่หน้าต่างจะเลื่อนลงเขาได้ส่งข้อความพิเศษถึงเพื่อนที่ดีของเขาเพื่อช่วยแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนี้ เจ้าหน้าที่ ฉันจะทำอะไรให้คุณได้บ้าง ไม่เอาจริงเอาจริงคุณต้องการอะไรกันแน่ ปู่เซี่ยถามอย่างไร้เดียงสาจากภายนอกแต่ภายในนั้นจริงใจกว่ามาก เย็นยิ่งเงียบและบังคับให้ยิ้มแบบมืออาชีพเล็กน้อย โดยกลัวว่าเธอจะต้องการเนชันชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ตรงหน้าเธอ ดอกจันไอดอกจันด้วยการไอเย็นยิ่งเริ่มอธิบายว่าทำไมเธอถึงอยู่ต่อหน้าเขาในตอนนี้ คุณครับพอดีเห็นไฟฉุกเฉินของคุณกำลังขับรถอยู่เลยตัดสินใจดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมโอ้ขอบคุณมากสำหรับความห่วงใยของคุณคุณไม่จำเป็นต้องกังวลฉันแค่ต้องการส่งข้อความหาใครสักคนและไม่กล้าขับรถขณะส่งข้อความยังไงฉันก็เป็นพลเมืองที่ปฏิบัติตามกฎหมายพลเมืองที่ปฏิบัติตามกฎหมายลาของฉันฮ่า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 บางครั้งฉันก็ทำให้ตัวเองหัวเราะได้จริงๆล้อเล่นฉันไม่เคยก่ออาชญากรรมมาทั้งชีวิตฉันเป็นคนดีก็นอกจากอาชญากรรมที่ฉันถูกบังคับให้ทำเพราะบทบาทของฉันในฐานะวายร้ายตัวเล็กๆนอกจากนี้ตอนนี้ฉันได้เห็นนอถึงจุดสูงสุดอย่างรวดเร็วที่รอยแยกของเยนอิงเยนอิงซึ่งแน่นอนว่าได้ยินเสียงภายในของกูเซี่ยมองลงไปและเห็นว่ากระดุมของเธอถูกปลดออกทำให้เห็นรอยแยกของเธอซึ่งทำให้ใบหน้าของเธอแดงไปทั้งตัวด้วยความอับอาย คุณให้ใบขับขี่ของคุณและก้าวออกจากรถให้ฉันกูเซี่ยรู้สึกสั่นสะท้านไปทั้งตัวเมื่อเห็นดวงตาที่ว่างเปล่าของเยนอิงคำเตือนโพสต์กำลังตกที่นั่งลำบาก